วิธีการ calibrate เฟืองบดเครื่องบด Mahlkonig Ek Omnia นะครับ หลังจากที่เราทำการ set zero เฟืองบดจากน็อต4ตัวนี้เรียบร้อย ให้เราเข้ามา calibrate โปรแกรม Distance Detector นะครับ เพื่อให้สัมพันธ์กับระยะเฟืองบดที่เราตั้งไปนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ Setting จากนั้น Login Technician ใส่ Password 1311 นะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อย ให้เราออกมาหน้า Setting และเข้าที่คำว่า Service และเข้าไปที่ Disc Calibration นะครับ จากนั้นเครื่องจะให้เรา confirm ปรับเบอร์บดไปที่ตำแหน่ง 0 และกดค้างที่คำว่า Calibrate เมื่อ Calibrate เสร็จแล้วเครื่องจะแสดงคำว่า Calibration Successful นะครับ ให้เรากดโอเค หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่ System Setup และหมุนตัว control เบอร์บดนะครับ ดูว่าเลขที่เราปรับไปสัมพันธ์กันหรือไม่ จากนั้นให้เรากด Calibrate อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปให้เรามาดูที่โปรแกรม AGSA นะครับ ก็คือตัว Automatic Grind Size Adjustment นะครับ ดูการ Calibrate การทำงานของตัวปรับเบอร์บดแบบ auto สามารถทำงานปกติหรือไม่ ให้เรากดที่คำว่า Start Test นะครับ สังเกตตัวขีดสีแดงนะครับ ตัวนี้จะปรับเช็คตั้งแต่ 0 ถึง 800 ไมครอน เมื่อตำแหน่งขีดกลับมาที่ 0 ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ